สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ interface หน้านี้ทั้งหมดก็คือพวกอาวุธชุดเกราะ skill พวกนี้เริ่มมาจากอาวุธก่อนเลยเพื่อความไม่เสียเวลา ผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนว่า stat มันคืออะไรก่อนดีกว่านะทางด้านขวาเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะเป็น เอช พี ก็คือเราก็คือพลังชีวิตเรา ก็คือมีเต็มที่ก็คือ สองร้อยแปดสิบเก้า ตอนนี้ผมมี สองร้อยสามสิบห้า อ่าสามเหลี่ยมขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นก็คือเลเวลเรา อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลแปด ส่วนวิธีเพิ่มเลเวลยังไงเนี่ยเกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่นนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง ส่วนไอ้สีแดงๆรูปนั้นก็คือ Resurrection Stone ก็คือเวลาเราตายเนี่ย ลูกเราจะใช้หินชนิดไหนในการชุบชีวิตเราขึ้นมา อย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปแรกลองไปดูได้ อ่ะเราจะมาดูที่ Strength ก่อนเลยนะ Strength คือ เพิ่มความเสียหายให้กับการโจมตีแบบปกติ ก็คือการโจมตีที่ไม่มีธาตุเช่นหมัดหรือขวานหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ดาบคู่อะ ก็คือเวลาเราฟาดไปอะมันจะเพิ่มความเสียหาย อันที่สองคือ Runic ก็คือเพิ่มความเสียหายของ Runic Attack ก็คือการโจมตีแบบ Runic แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุอย่างที่รู้กันก็คือขวานเป็นธาตุน้ำแข็งส่วนดาบคู่เป็นธาตุไฟ Runic Attack ก็คือ Light Runic กับ Heavy Runic Defense ก็คือว่า ลดความเสียหายที่ได้รับ นะ Vit ก็คือเพิ่ม Maximum Health ก็คือพลังชีวิตสูงสุด Vit Vitality อ่ะ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้เรา แล้วลดการชะงักเวลาเราโดนศัตรูโจมตีมันจะลดการชะงักด้วย Vit Luck ก็คือโชคดีเนี่ย เพิ่มการการ activate ของ perk อ่าแล้วก็เพิ่มโอกาสที่เราจะได้รับ เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้รับเงิน นะ Luck อ่า activate perk คืออะไร activate perk ก็คือว่า อย่างเช่นว่าผมมาที่ Armor นะ นะแล้วมาที่ enhancement socket ใช่ไหม เนี่ยเสร็จปุ๊บ socket แต่ละอย่างมันจะมีอย่างเช่นเนี่ย อ่า socket อันนี้คือ high perk activate ก็คือว่ามีโอกาส activate สูง เมื่อ activate แล้วเนี่ยมันจะ boost strength ก็คือ boost เอ่อตีแรงขึ้นอ่ะแล้วก็ burst health ด้วยเวลาก็คือ burst health ก็คือว่าทำให้พลังชีวิตของเครโทสเพิ่มขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าพลังชีวิตของเครโทสต่ำอยู่ในระดับแบบอันตรายอย่างนี้เป็นต้น very low perk คือว่าโอ้โห activate ต่ำมาก ก็จะเพิ่ม defense ขึ้นมาใช่ไหมเวลาคุณคุณโดนโจมตีจะเพิ่ม defense ขึ้นมา Luck เนี่ยตัวนี้จะเพิ่มโอกาสในการ activate ขึ้นเท่านั้นเองโอเค cooldown cooldown ก็คือจะทำให้ cooldown ของ Runic Attack แล้วก็ cooldown ของเครื่องรางแล้วก็ cooldown ของลูกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เอ่อใช้เวลาสั้นลงอ่าอย่างเช่น cooldown ของ เราก็คือนี่ไอตัวไอตัวนี้ใช่ไหม Light Runic ใช่ไหม กับ Heavy Runic แล้วก็มาที่ดาบคู่ก็จะมี Light Runic กับ Heavy Runic แล้วก็มีลูกเราก็คือเป็นเรียกหมามาสามตัวใช่ไหมส่วนเครื่องรางก็คืออันนี้ถ้ามีนะถ้ามีนะอย่างก็คือกด แอล บี กับ B พร้อมกัน cooldown ตัวนี้จะลดทั้งหมดแบบนี้อ่าก็คือจบไปแล้วสำหรับ stat ของเครโทส เอาละครับสำหรับหมวด <coughs> Weapon ก็คืออาวุธเนี่ยนะ เอ่อมันก็จะมีขวานมีโล่ มีดาบคู่แล้วก็มีธนูของลูกเรา ทั้งหมดนี้เนี่ย เราจะอัปเกรดได้ก็ต้องไปตีที่ร้านตีอาวุธของโบรก นะ คราวนี้อาวุธเนี่ยเวลาจะอัปเกรดมันต้องมีส่วนผสมซึ่งฟาร์มไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปหาอย่างเดียว ไม่มีการฟาร์มคุณจะต้องหาหาละเอียดละเอียดไปดูตาม YouTube เอาก็ได้แบบนั้น มาเริ่มที่ขวานก่อน ขวานเนี่ยเวลาอัปเกรดแล้วเนี่ยตอนนี้ผมขวานผมรับอัปเกรดเป็นเลเวลหก จะมี strength ทั้งหมดแปดสิบห้าคือจะเพิ่ม strength ให้แปดสิบห้า แต่อาวุธดาบคู่เนี่ย ตอนนี้ผมเลเวลห้าจะเพิ่ม runic ห้าสิบไม่ใช่ strength เห็นไหมอ่า ส่วนธนูธนูของลูกเราเนี่ยก็คือจะเพิ่มความแรงอะไรก็แล้วแต่ว่าไปแล้วก็ cooldown recharge time ว่าไป โล่ โล่นี่ผมไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรนะโล่สีแดงนี่ผมได้มาคือผมเล่น new game บวก เออเพิ่งจะเล่น นะก็คือว่าไม่เห็นมันจะ ไม่เห็นมันจะแบบมีอะไรพิเศษเลยโล่ไม่ไม่ไปสนใจมันก็ได้โล่อาวุธก็มีแค่นี้นะ ก็คือ อาวุธจะเปลี่ยนไม่ได้อัปเกรดได้อย่างเดียวนะทั้งหมดเลยของลูกเราด้วย เสร็จปุ๊บอาวุธก็จะมีช่องต่อไปคือช่องใส่ อ่าเขาเรียกว่า runic อ่า light runic ข้างบน <coughs> ลงมาคือ heavy runic ลงมาอันล่างสุดก็คือผ้าพันผ้าพันด้ามจับอาวุธ เออเป็นมันเรียกว่าเป็นผ้าพันด้ามจับอาวุธอย่างเช่นอย่างเช่นขวานเนี่ยที่มันพันอยู่ที่ด้ามขวานเนี่ยเป็นเป็นผ้าซึ่งจะมี stat ให้เราด้วยคือ strength runic defense luck อะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า perk activate ก็ perk activate ก็อย่างที่ผมอธิบายไปก็คือเพิ่มตามความโชคดีคือ luck นั่นเองอย่างเงี้ย อ่า light runic เนี่ย ก็ใส่ได้อ่าเป็นท่าเนี่ย light runic ก็เป็นท่าแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาอะไรนะ อย่างเช่น light runic ตัวนี้เนี่ยนะมันจะมี damage damage มีสี่จุด Frost ก็คือว่าเป็นเป็นธาตุน้ำแข็งมีสามจุด stun คือมึนงงไม่มีเลยท่านี้จะไม่มี stun เลย มี cooldown สามสิบห้าวิ ชนิดของตัวนี้คือ melee คือโจมตีระยะประชิดนะอย่างอย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกัน damage มีสาม น้ำแข็งมีสาม stun มีหนึ่งแสดงว่ามี stun เล็กน้อย cooldown สามสิบห้าวิ cooldown ไม่เหมือนกันนะ cooldown ไม่เหมือนกัน ชนิดคือ area คือเนี่ย เป็นพื้นที่เป็นพื้นที่เนี่ยอยากดูแล้วก็ดูรูปตามเลยเนี่ยอย่างนี้คือชนิดเป็น aim คือคุณจะต้องเล็งคุณจะต้องเล็ง aim เห็นไหม อ่า cooldown ห้าสิบสามวิ damage ล้วนๆเลยไม่มีท่าไม่มี stun อย่างนี้เป็นต้น วิธีการดูเอ่อท่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ light runic heavy runic หรือไม่ก็ runic ของดาบคู่เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย อย่างเช่น ดาบคู่ใช่ไหมเนี่ยก็จะเข้าไปดู จาก frost น้ำแข็งก็จะกลายเป็น burn ไฟเป็นธาตุก็อย่างที่เรารู้แล้วว่า น้ำแข็งหรือไฟเนี่ย ความแรงมันจะมันจะเพิ่มตาม runic แล้วก็ runic เนี่ยก็จะเพิ่ม light runic attack runic ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นสาย runic เนี่ยคุณก็ควรจะมี cooldown แล้วก็ใช้ท่าพวกนี้เยอะๆ เพราะว่ามันจะมี burn มีอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ดูชนิดด้วยนะ อย่างเช่นว่า melee เนี่ยระยะประชิด melee ก็ระยะประชิดลายนี่คือแปลว่าเป็นเส้นเนี่ย ก็คือโจมตีเป็นเป็นเส้นไปไม่ใช่เป็นพื้นที่เนี่ยนี่ melee อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็นี่ก็คืออาวุธ อ่าของลูกเราก็มีของลูกเราก็มีเนี่ยก็เหมือนกันก็คือมี damage แล้วก็ runic แล้วก็ stun เนี่ยเหมือนกันเลย แล้วก็ area นี่คือพื้นที่ wolf area ก็คือพื้นที่ wolf เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบอะไรเราอยากให้มัน stun เยอะๆเราก็มาเลือกอันนี้ เราอยากให้เจ็บเยอะๆเราก็มาเลือกอ่า damage อันบนสุดที่มันมีเจ็บเยอะๆสี่นะแล้วก็อ่าท่าเนี่ย ท่าต่างๆจำไว้เลยว่าท่าต่างๆ runic เนี่ยเป็นท่าใช่ไหม ของลูกเราของเรา จะต้องใช้ เอ็กซ์ พี ในการอัพทั้งหมด แล้วก็ skill skill คือท่าเราจะออกท่าออกทางเนี่ยต้องใช้ เอ็กซ์ พี ในการอัพทั้งหมด เนี่ยอย่างเช่นว่าไอ้ตัวนี้ใช่ไหม เอ่อมันจะมีเลเวลหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีเลเวลหนึ่ง ผมกด X ค้างไว้จะเป็นเลเวลสองซึ่งต้องใช้ เอ็กซ์ พี ในการอัพเดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยกด X ค้างไว้ เนี่ยเป็นเลเวลสองแล้วก็กด X ค้างไว้เป็นเลเวลสาม แล้วก็ตันที่เลเวลสามแล้ว ต่อไปก็จะเป็นชุด ชุดของเครโทสเนี่ยจะประกอบด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นก็คือเสื้อ แล้วก็ถุงมือแล้วก็กางเกง เคโทสจะมีอย่างนี้ ส่วนลูกเราเนี่ยก็จะมีแค่เนี่ยเป็นชุดอย่างเดียวเลยเสื้อแล้วก็จะมีความสามารถอะไรก็แล้วแต่ ก็ก็ก็ไม่มี stat ลูกเราไม่มี stat ก็อย่างเช่นว่าจะจะโยน หินพลังชีวิตให้เราเวลาเราจะตายแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยชุดชุดนี้นะอะไรเงี้ยก็ไปอ่านกันเอาเองนะ ส่วนเคโทสเนี่ย แต่ละชิ้นเนี่ยจะมี stat อ่ะผมเริ่มจากเสื้อก่อน เสื้อเนี่ย stat ก็จะมี strength ยี่สิบห้า defense เจ็ดสิบหก Vit สามสิบห้า อย่างนี้เป็นต้น เลเวลแปด นะ แล้วก็จะมีจุดสามจุด จุดสามจุดก็คือตอนนี้เสื้อตัวนี้เนี่ย ผมอัพจนเต็มแล้ว อัพอีกไม่ได้แล้ว นี่คือคืออย่างนี้ อย่างเช่นกรณีของตัวนี้เนี่ย มันเหลืออีกจุดหนึ่งแสดงว่ามันสามารถอัพได้อีกขั้นหนึ่ง อย่างไอตัวนี้ก็เลเวลหกหรืออีกจุดหนึ่งก็สามารถอัพได้อีกขั้นหนึ่งเออเป็นอย่างนี้นะ <coughs> อ่ะโอเคเรากลับมาที่เสื้อใหม่ อ่ามีสามชิ้นแต่ละชิ้นจะมีซ็อกเก็ต จะมีรูนะ คุณจะเห็นทางซ้ายของเสื้อเนี่ยจะเป็นรูสีส้มๆใช่ไหมกด X เข้าไปปุ๊บเนี่ย ผมใส่ gem เอาไว้เต็มเลย นี่เป็นอย่างนี้ มันไม่ มัน มันไม่ใช่ว่าจะต้องมีสามรูเสมอนะ บางอันไม่มีเลยก็มี บางอันมีหนึ่งรูสองรูอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งคุณก็เลือก เอ่อเขาเรียกว่า enhance อ่ะ ก็คือหินน่ะ หินมาใส่ที่รูตรงนี้ได้ อ่า โดยกดเข้าไปที่รูที่หิน แล้วก็เลือกเอา แต่ละหินก็จะมี stat อย่างเช่น <coughs> หินที่ผมใส่อยู่เนี่ย มันคือ strength บวกสิบนะ แล้วก็ stat ของมันก็คือว่า เวลาผมขว้างขวานเนี่ย การขว้างขวานจะแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ สามารถซ้อนทับกันได้ สิบแปด จนเต็ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จนเต็ม ก็คือเต็มที่ได้ สิบแปด อะไรอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยคือคือหิน คุณก็ใส่ไป สามรู เนี่ย แล้วก็มือถุงมือก็มีซ็อกเก็ตอีกสาม อ่ากางเกงก็มีซ็อกเก็ตอีกสาม ถูกป่ะ อีกอันนึงคือเครื่องรางที่เคโทสห้อย ก็จะมี stat อีก อย่างเช่นเครื่องรางอันนี้เนี่ย มันก็จะมี stat ก็คือ Defense สิบเจ็ด Vit ยี่สิบ Luck สิบหก แล้วถ้าคือคุณกด L L B และ B พร้อมกันเนี่ย จะเพิ่มพลังชีวิตให้เครโทสอะไรเงี้ย คุณก็ไปอ่านเอาประมาณนี้นะ อ่า คราวนี้เรามาดูกันว่า เสื้อตัวตัวไหนที่เราใส่แล้วเนี่ย สัญลักษณ์มันจะมีตัว E มีตัว E อยู่ข้างข้างขวาเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมแสดงว่าเสื้อตัวนี้เราใส่แล้ว อ่า ตัวอื่นเรายังไม่ใส่ แล้วก็ออกมาดูเนี่ย มันจะมีตัว E อยู่ข้างขวาเนี่ย เห็นไหมนี่คือเสื้อตัวนี้เราใส่แล้ว คราวนี้มันจะมีทริคอย่างหนึ่งคือ เวลาเรามาที่ซ็อกเก็ตเนี่ย อันเนี้ยกดเข้าไปเนี่ย มันจะมีตัว E แล้วมีตัว E เทาๆ เห็นไหมมีตัว E เทาๆ แล้วก็มีตัว E สว่าง นั่นหมายความว่าตัว E ที่สว่างคือซ็อกเก็ตที่เราใส่กับเสื้อที่เราใส่ตอนนี้นะ กับตัว E ที่เทาๆเนี่ยคือซ็อกเก็ตที่ไปใส่เสื้อตัวอื่นที่เรายังไม่ได้ใส่ ถ้าเราไปเอาชิ้นนี้มาเนี่ย ไอ้มันจะถอดตัว E ของไอ้มันจะถอด enhancement ของอันเนี้ยมาใส่เลยแล้วมันก็จะถอดอัตโนมัติ นี่คือวิธีการสังเกตนะ ไม่งั้นตอนแรกๆนี่ผมทำนี่งงนะ งงว่า E อะไรไม่รู้ อะไรอะไรใส่ไม่ใส่ไม่รู้ นี่คือข้อแนะข้อแรก ข้อที่สองคือว่า ผมว่ามีประโยชน์มากคือการ sort คือการเรียง อย่างเช่นตอนนี้เรียงตาม rarity คือความหายาก แล้วก็เรียงตาม strength ก็คือเอ่อค่า strength ก็ขึ้นไปข้างบนสุดก็คือค่า strength มากที่สุดเนี่ยก็ขึ้นไป เนี่ยขึ้นไปค่า strength มากที่สุดก็คืออันนี้แล้วก็ลงมาอันนี้แล้วคุณก็เลือกไป แล้วก็ runic ล่ะ defense vit อะไรอย่างนี้ เสื้อก็มีอ่ะผมบอกก่อนนี่สมมุติเสื้อเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยก็มีการเรียงแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งมีประโยชน์อ่ะผมบอกผมบอกก่อนว่ามีประโยชน์ยังไง สมมติว่าคุณเรียงตาม strength คุณจะรู้ว่าเสื้อตัวไหนเนี่ยที่เน้นไปทาง strength มากที่สุด คือฟาดแรงๆ ฟาดเน้นๆเลยก็คือเสื้อตัวนี้ smoldering นะ strength มากที่สุดคุณเดี๋ยวผมลองลองดูมือนะ มือแล้วก็ strength นะ ก็ smoldering เห็นไหมกางเกงอ่ะ strength อ่ะอ่ะก็ smoldering คุณจะมีไอเดียว่า อ๋อ เสื้อตัวนี้เนี่ย มันตีแรงนะ ไม่จำเป็นต้องตีธาตุนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมผมลองใหม่ อ่ะ สมมุตินะ ผมลองเป็น runic ก็คือใช้ท่า แล้ว runic เนี่ยคือมันจะมีธาตุ element น้ำแข็งแรงขึ้นด้วยใช่ไหม อะไรมากที่สุดก็คือ Sentry เห็นไหม แล้วแล้วไอ้ cooldown อะ cooldown อะไรมากที่สุดก็คือ Sentry อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วถ้าเป็นมืออ่ะอ่ะเป็นมือ runic มากที่สุดก็คืออ๋อก็ Sentry เหมือนกัน ส่วน cooldown อ่ะก็คือ Sentry เหมือนกัน นั่นหมายความว่าถ้าคุณใส่ชุดนี้ทั้งชุด คุณจะควรจะใช้ท่า light runic แล้วก็ heavy runic แล้วก็ใช้แบบเอ่อ cooldown เยอะๆ แล้วก็ฟาดแบบนั้นเข้าไปทำให้มันติดน้ำแข็งทำให้มันติดไฟ แล้วลูกเราก็จะใช้ท่าเยอะๆได้เหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้นมันเป็นไอเดียนะ แต่ผมบอกก่อนว่าเลเวลผมว่าสำคัญกว่านะ อย่าง Sentry ตัวนี้เนี่ย คุณเห็นไหมว่าจุดสามจุดมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วแล้วมันอัพได้แค่เจ็ดนะ ไอ้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยอะอย่าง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 ที่ผมใส่อยู่คือตัว E ตัวนี้คือตัวนี้ใช่ไหมมันเป็นแปดแล้วคุณเห็นไหมพอผมจะมาใส่ Sentry ตัวนี้ซึ่งเต็มแล้วเป็นเจ็ดคุณจะเห็นว่า stat ผมทางด้านขวาเนี่ย strength ลดลงยี่สิบหกก็คือความตีแรง runic เพิ่มขึ้นสามสิบอ่าแล้วก็ทุกอย่างลดหมด Defense Vit โหลดลดลดค่อนข้างเยอะหมด ก็แล้วแต่นะว่าคุณจะคุณจะใส่ไหม แต่ผมเคยลองใส่ไปเล่นแล้วมันมันไม่ work อ่ะ มันจะตายเอา นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำว่าเลเวลที่เครโทสจะได้เนี่ย มันคือเลเวลแบบนี้ เนี่ย คุณใส่ แปด คุณใส่เลเวล แปด หมด มันก็จะค่อยๆเพิ่มจนตอนนี้เคโทสก็จะเป็นเลเวล แปด แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยซ็อกเก็ตเนี่ย เห็นไหมซ็อกเก็ตคุณก็เลเวล เจ็ด ใส่ เจ็ด ให้หมดอย่างเงี้ยอ่ ค่าต่างๆพวก strength พวกนี้เนี่ยมันจะมากกว่าปกตินะชุดพวกนี้เนี่ยนะหาได้จากไหนหาได้จากสามอย่างคือหนึ่งเอ่อไป craft เอาในร้านตีอาวุธสองเปิดกล่องได้มา สาม ไปทำ quest อย่างเช่นฆ่า Valkyrie แปดตัวเดี๋ยวก็จะได้ชุดสามชิ้นนี้มา พวกนี้หาได้จากนี้ การ การอัปเกรดชุด พวกนี้เนี่ยจะต้องใช้วัสดุ material ในการอัพซึ่งวัสดุ material เนี่ย ฟาร์มได้เป็นบางชนิด บางชนิดก็เหมือนกับอาวุธคือคุณจะต้องไปหาเปิดกล่องให้หมด ชุดเปลี่ยนได้ <coughs> เลเวลเนี่ยจะขึ้นอยู่กับชุดว่าเนี่ยคุณคุณเอาชุดเลเวลแปดมาใช่ไหม เต็มหมดแล้วเนี่ยคุณก็จะเก่ง ส่วนอาวุธเนี่ยก็ถ้าคุณยิ่งตีอาวุธให้มันให้มันเจ๋งขึ้นตอนนี้อาวุธผมเลเวลหกคุณก็จะยิ่งเลเวลของเครโทสก็จะยิ่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณฆ่าศัตรูแล้วได้ เอ็กซ์ พี มาเนี่ยอย่างผมผมเนี่ยมีแสนสี่เนี่ยแล้วเครโทสจะ level up ไม่ใช่ คุณต้องเอามาอัปเกรด Armor แล้วคุณต้องเลือกด้วยนะแล้วก็มาอัปเกรดอาวุธด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ Armor บางชิ้นเนี่ย การเพิ่มแต่ละระดับมันไม่ได้เพิ่มทีละหนึ่งหรือทีละเท่าไหร่ก็แล้วแต่อย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยเพิ่มทีละหนึ่ง มันเริ่มเป็นหกก่อน จุดแรกมันเริ่มเป็นหกพอจุดที่สองเป็นเจ็ดพอจุดที่สามเป็นแปดใช่ไหมแต่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เริ่มจากสี่ก่อน พอเริ่มจากสี่เสร็จปุ๊บพอผมตีเนี่ยมันจะเขียนว่า เป็นบวกบวกกลายเป็นหกเลยตอนนี้แล้วถ้าผมตีอีกจุดหนึ่งมันจะเป็นแปด แต่บางชนิด อ่าบางชนิดอย่างเช่น sentry ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามันมีหกบวก มันเริ่มจากหก แล้วพอตีจุดที่สองแทนที่จะเป็นเจ็ดไม่ใช่เว้ยมันเป็นหกบวกแล้วพอตีจุดที่สามมันจะกลายเป็นเจ็ด นี่คือสิ่งที่ ผมอยากให้คุณก่อนจะตีให้คุณลองลองตระหนักข้อนี้ด้วยนะต่อไปก็เป็นหน้า skill หน้า skill นี้ก็ต้องใช้ เอ็กซ์ พี เนี่ยที่คุณเห็นเหลืองๆเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยอัพทั้งหมด อ่า X เอ่อ skill ของลูกเราธนูเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีค่าอะไรพิเศษยกเว้นค่า เอ็กซ์ พี มาถึงปุ๊บเนี่ย อัพของลูกเราให้หมดเลยก็ได้ไม่มีปัญหา แต่พอเป็น skill ของเครโทสซึ่งมีอยู่สาม skill ก็คือเป็นขวานน้ำแข็งกับโล่กับ ดาบคู่เนี่ย จะต้องใช้ค่าอย่างเช่นอ่ะผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ผมเนี่ย จี้อยู่ตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันต้องการ Runic ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบแต่ตอนนี้ผมมีเก้าสิบสอง อย่างนี้เป็นต้น พอคุณได้สองร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยคุณก็ใช้ เอ็กซ์ พี ในการอัพ นะคล้ายๆอย่างนั้นนะแต่มันมี trick อยู่นิดนึงเวลาคุณอัพ skill ของเครโทส เวลามันต้องการอย่างเช่นว่ามันต้องการ Runic เมื่อกี้เนี้ย สองร้อยห้าสิบเนี่ย ให้คุณเนี่ยไปใส่ armor พร้อมกับไอ้ซ็อกเก็ตมันเนี่ย ให้ได้ Runic สองร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วให้คุณมาอัพ ให้คุณมาอัพไอ้มันเออเนี่ยให้คุณมาอัพก่อน พอคุณมาอัพเสร็จปุ๊บคุณคุณถอดเซตนั้นออกไปแล้วคุณไปใส่เซตอื่น อย่างเช่นตอนนี้ของผมเนี่ยมี Runic เก้าสิบสอง ใช่ไหมมันยังมี skill นี้อยู่นะ มันยังมี skill นี้อยู่ มันไม่ได้หายไปนะ เออผมบอกก่อนมันไม่ได้หายไป คุณสามารถใช้ได้ต่อให้เออ Runic คุณจะไม่ถึงคุณก็จะสามารถใช้ได้แต่ ถ้าเกิดว่ามันต้องการ Runic อ่าสองร้อยห้าสิบ นั่นหมายความว่าท่านี้ก็ควรจะใช้กับเซต Runic เพราะว่าท่านี้มันทำให้เกิดการระเบิด แล้วก็ทำให้เกิดการเผาไฟ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Runic ถึง สองร้อยห้าสิบ จริงๆ ท่านี้ใช้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์ นี่คือสิ่งที่เกมมันเป็นมัน trick ออกมาอ่าเขาเรียกว่ามันมันใบ้ออกมาให้แล้วอะว่ามันไม่มีประโยชน์ อย่างเช่นอ่าไอเนี้ยโล่เนี่ยก็ต้องมี defense อ่ามี defense เวลาคุณกะกาดกาดไอตัวที่มันเป็นฟันแล้วมันแล้วโล่คุณเนี่ยแตกเนี่ย มันอาจจะใช้เวลาไม่นานในการที่จะแบบฟื้นกลับขึ้นมาสมดุล balance ได้อีกทีหนึ่งเนี่ยคุณคุณอาจจะต้องมี defense แล้วมันจะไม่เจ็บ โล่เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี defense มากพอคุณเอาโล่ยกขึ้นมากันเนี่ย มันพลังชีวิตมันเสียไปบ้างเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเสียไม่ไม่เสียเลย ถ้าคุณจะเน้นโล่ยกขึ้นยกโล่ขึ้นมากัน คุณก็ควรจะต้องมี defense ซึ่งไอ้ตรงนี้อ่ะมันแนะนำให้เราต้องใช้ defense สองร้อยห้าสิบ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น skill เนี่ยมันมันควรที่จะใช้ท่าตามชุดอ่ะอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดมันก็คืออย่างนี้ คุณมีเอ่อ Runic ใช่ไหมคุณก็ใช้ท่าตาม Runic เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยใช้ท่าเนี้ยเยอะๆ ที่มันเป็น Runic คุณมี Vit เยอะๆ คุณก็ใช้ท่าตามพวกนี้ไป นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเกมมันมันบอกนะ อ่า